บัลลังก์โลกา Kephale Titan ที่เปรียบเสมือนเทพผู้สร้างตนแรกที่แบกรับท้องฟ้าเอาไว้ ว่ากันว่าในอดีตกาลเนี่ยเขาเคยเป็นราชาที่นั่งอยู่บนบัลลังก์แต่ปัจจุบันณตอนนี้เนี่ยเขาได้สละบัลลังก์ของตน และกลายเป็นเทพยักษ์ผู้แบกเครื่องจักรรุ่งอรุณเพื่อมอบแสงสว่างให้กับออกเคมา ซึ่งตัว Kephale เนี่ยก็ถือกำเนิดมาจากการรวมตัวกันของสายฟ้าและก็ไขสันหลังของผืนโลก โดยเหล่าทวยเทพเนี่ยได้มอบหมายให้เขาทำหน้าที่ในการสรรสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมา ซึ่งแอมโฟริอัสเนี่ยก็ถือเป็นมนุษย์กลุ่มแรกที่ถูกสร้างขึ้นมาหลังจากที่ Kephale ได้มอบชีวิตให้ตามรูปลักษณ์ของตน และตัว Kephale เองนั้นก็มีความรักต่อสิ่งมีชีวิตที่เขาสรรสร้างขึ้นมาอย่างมากเลย และด้วยความรักที่เขามีต่อมนุษย์อย่างมากล้นเนี่ยเขาจึงเลือกที่จะหยุดอยู่ในโลกมนุษย์ตลอดกาลและก็คอยเคียงข้างเหล่ามวลมนุษย์อยู่เสมอ และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีตำนานสุดแสนโรแมนติกที่เล่าขานกันในเมืองศักดิ์สิทธิ์ว่า เมื่อยามวิกฤตมาถึงเนี่ย Kephale จะลืมตาขึ้นอีกคราเพื่อนำพาเหล่ามวลมนุษย์เอาชนะคลื่นทมิฬและสร้างโลกขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง